สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมงานเราได้นำเสนอคลิป teaser ว่าที่ Yamaha YZF-R7 ใหม่ ที่จะเตรียมเปิดตัวภายในเดือนนี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้ว ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้รับชมยังไงสามารถกดดูก่อนที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ และในวันนี้ผมมีคลิป teaser ที่ 2 มานำเสนอกันต่อให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งในคลิปนี้จะมีใจความสำคัญที่เผยให้เราได้เห็นรายละเอียดไฟหน้าของตัวรถแล้วก็ช่องแรมแอร์ ต้องบอกเลยครับว่าในส่วนของเส้นสายไฟหน้าและก็บริเวณช่องแรมแอร์นี้ เรียกได้ว่าแทบจะยกออกมาจากซูเปอร์สปอร์ตของค่ายอย่าง YZF-R6 ไม่เพียงเท่านั้นถ้าเรายังดูรายละเอียดในคลิปนี้กันต่อนะครับ ก็จะเห็นว่ารถคันนี้สามารถขี่ได้ทั้งใน track แล้วก็ on-road แบบออกทริป รวมไปถึงเห็นไรเดอร์หน้าใหม่ๆเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็สามารถขี่รถคันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะลงปิดท้ายคลิปครับว่าจะเปิดตัวในวันที่ 18 เดือน 5 ก็คือสัปดาห์หน้านี้แล้ว พร้อมปิดท้ายด้วยเสียงเครื่องยนต์ CP2 ให้เราได้ฟังกันก่อนที่จะตัดขึ้นโลโก้ R/World เอาเป็นว่าหน้าตารถใหม่ครับ YZF-R7 รวมไปถึงสเปครายละเอียดจะเป็นยังไงรอติดตามพวกเราไว้ได้เลยครับ ทาง MotoRival เราจะรีบมานำเสนอข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับชมกันโดยเร็ว ทั้ง YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ facebook.com/motorival ก็ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามเป็นแบบ Favorite ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบเรียลไทม์เลย วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ